สวัสดีทุกท่านด้วย วันนี้อยู่กับ EVP Earth เสียงโคตรดังเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมจะมารีวิวป๋า ป๋าไอเนี่ย ไอพ่อของ อูริวอะพ่อของอูริวอะ ผมเข้าผิดไอดี โอ้โห เนี่ย ผมจะมารีวิวตัวเนี้ย แต่ผมเข้าผิดไอดีไง ผมจะมารีวิวตัวนี้นะ แต่ว่านั่นแหละครับ เข้าผิดไอดี ก็ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมตัดต่อไม่เป็นก็ขออภัยด้วยบาย ชเวฟเอ้ย เข้าโอ้ออก แล้วก็บ้ามมาไปหนึ่งที แล้วก็เข้าไป เออเอาเข้าไม่ได้เฮ้ย ระบบเกมมันเข้าไม่ได้ ผมจะเรียนอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้บ่าย จะบ่ายสองแล้วทุกคน ผมจะเรียนอยู่แล้ว ผมน่าจะลงคลิปสักตอนเย็นนะ น่าจะลงคลิปตอนเย็นนะ คิดว่าประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวก็เรียน เรียนทั้งวันเลยวันเนี้ย <laughs> เรียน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  เอ้าแล้วอย่าลืมโหวตกันด้วยนะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะจ๊ะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ เยอะที่สุด โอเค ตั้งค่าระบบ ใครที่ดูก็ต้องคอมเมนต์นะครับ ใครที่ดูก็ต้องคอมเมนต์ คอมเมนต์เดี๋ยวนี้ ไม่งั้น ผมจะไปถึงบ้านคุณและจะส่งพิซซ่าให้คุณ อะไรครับเนี่ย อะไรของผมเนี่ยฮะ ผมยังขับมอไซค์ไม่เป็นเลย ไปส่งพิซซ่าไงเนี่ยฮะ เดินไปก็ไม่รู้ เดินไปจะไปรู้ไงล่ะ ไปครับผมนี่ป๋าริว อันนี้เป็นเซิร์ฟ ไอ ดี หลักของผมนะครับ ไอ ดี สามร้อยแปดสิบนะครับ เซิร์ฟสามร้อยแปดสิบ ผมมีพ่อมาแล้วนะครับ ถือว่าใช้ดีไหมครับ ก็ไม่แย่ครับ เอามา combo กับตัวอะไรก็ได้อยู่ เอามา combo กับไอ้เจ้า ไออุคิทาเกะก็ได้อยู่มั้ง ที่จริงลูกมันแรงกว่านะ ผมรู้สึกลูก damage มันแรงกว่านะ ผมรู้สึกงั้นนะ <laughs> เออ สุดยอดอะลูกมัน damage แรงกว่า ไปครับ เดี๋ยวเราไป พี วี พี โชว์ท่านผู้ชมดีกว่า ว่ามันจะดีแค่ไหน ขอพลังพอๆกันนะ ไอ นี่เขาเรียกว่าพอกันไหม สู้ไม่ได้ครับ พลังเยอะเกิน โอ้พลังนี้ก็เลิกเล่นถาวร เออเขาน่าจะเลิกเล่นถาวร เฮ้ยเขามีแค่ตัวเดียวเขาเล่นตัวเดียวอ่ะ เออ สุดยอดเลย ในเมื่อเขาบอกว่าเลิกเล่นถาวร ไปสู้กับเขาดีกว่า <laughs> พลัง โอ้โห แต่ speed เขาเยอะมากเลย ก็มาดิครับ ฟาดกระหน่ำกระหน่ำ ให้ยักษ์คู่ไปหนึ่งจังหวะ โอ้โห เหมือนตีบอสอะ ซันเงสึฟาดฟาดแล้วก็ฟาดไป จังหวะนี้อูริวเอ้ยริวเคนยิงธนูไปหนึ่งทีแล้วติดบล็อก สุดยอดเลย ผมอยากเห็น skill มันอะตัวเนี้ย ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย คือเจ็บไปเถอะเจ็บนะเจ็บนะ อย่าบอกนะป่าริวป่าริวใจเย็นเฮ้ยป่าริว ป่าริวโอ้โหป่าริวแม่งโหดเกิน โอ้โหป่าริวโหดเกินผมไม่ได้ดู skill เลย อืมสุดยอดเลย ไปไป อืม ช่างเป็นการรอที่นอนสลกูล เลิกเล่นถาวรเออเขาน่าจะเลิกเล่นแล้วแหละ ตั้งชื่อขนาดเนี้ยก็เลิกเล่นไปเถอะ นี่เขาเรียกว่า พี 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 วี พี โอ้โหแต่พลังมันห่างกันเกินอะ แพ้แตกอะ บอกเลยแพ้ ซึ่งผมแนะนำนะ ผมแนะนำหลายตัวเลยสามสามบาทขาดตัวสามสามบาทขาดตัว ไอเด็กเกียดไอ้ไอ YouTube บัง มาเด้ โอ้ยฮาอูอาอาเชงจางระเบงเบงอูอีอูอาสุ่มกาชาปอกกันดีกว่า ไป ไปกันเลยโอ้โหได้ของอะไรมา ได้ของอะไรมา อาชเวบโอ้ ได้อะไรมาครับเนี่ยทุกคนได้ของเกลือๆทั้งนั้นเลยเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีทุกคนอันนี้ดีมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะอันนี้นักรบนักรบ แจ่มแจ้งอะไรเนี่ย บวก เอช พี กับ เอช ที เฮ้ย เอช แอล ที Effect ได้บวกโอเค ก็ไม่แย่ครับอืมอันนี้รอบนี้ไม่เกลือนะรอบเมื่อกี้ไม่เกลือ ไม่เกลือเลยไม่เกลือโอ้โหได้หยกมาเพิ่มด้วย คือว่าอยู่ทำไมหยกมันเพิ่ม เฮ้ยอันนี้ก็ดีเอามา up speed ได้ อันนี้โอ้โหเกลือ เกลือ เกลือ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 ผมขอดูอาวุธกันนะว่ามันมีอะไรไหม อันนี้ผมก็ไม่ได้สะสมอะไรมากครับก็มาเล่นๆครับ มาเล่นๆที่ไม่โคตรเล่นเลย มันมีอาวุธของอูริวด้วยอูริวอูริวอูริวเดี๋ยวผมอยากปลุกอาวุธมากเลย ผมอยากปลุกอาวุธตัวอะไรดี เฮ้ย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 ผมอยากปลุกอาวุธตัวหนึ่งอะ หืมแต่พวกนี้มันโหดไง เออพี่พี่อะไรนะ พี่โซมาจะคอยเป็นนะ <laughs> ชินโซเทเคน อ่าผมว่านะ ชินลิวคุณ ผมพูดอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหเราไม่ได้รีวิวป่าริวเลยอะป่าริวเราอะโหดนี่เขาต้องไปลานประลองครับ นี่คือความโหดของเขาครับเขาต้องไปลานประลองเท่านั้นเดี๋ยวผมเล่นไปแล้ว เอ่อตัวละครนี้กำลังเข้า คือ มันเลย ไม่ได้รีวิวแล้ว อารีนาเถอะน่าจะดีสุด ผมโอ้โห รีวิวตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวให้ดูความแรงดีกว่าว่ามันจะแรงแค่ไหนไปกันไป ไปครับผมโอ้โหเห็นหน้าลูเคียมานานแล้วเนี่ยจังวันนี้ปื้ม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 แล้วทำการเปิดไปด้วยหมาซึมต้องบุ๊บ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 ด้วยพายุนรกหนึ่งที่จังหวะนี้ใส่สุบ้าบ้าแล้วก็บูมไปหนึ่งที่อูริวพระเอกของเราในวันนี้ยิงหน้าไปหนึ่งที่เกือบหายหมดโอ้โหเลือดเหลือหน่อยเดียวเองอะไรของมันเนี่ยไออูริวเอ้ย เออเออเจ็บไปดีเจ็บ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 โอ้โหปิดฉากไว้โอ้โหไม่ได้ปิดฉากอูริวไอซันยิสุแย่งซีนเฉยเลย อืออูริวลูกพ่อ เราจะต้องไปแก้แค้นไอ้เจ้าซันยิสุที่แม่งมาแย่งซีน เฮ้ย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 คนนี้โหดไปปะ ผมว่าโดน ผมว่าโดนแค่ โอ้โหคนนี้กำลังใช้ได้เลย มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับอยากเจอคุณเขาชื่ออะไรอ่ะผมไม่เห็นชื่อเขา เออออต้าเหรอออต้าปะ <laughs> อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยผมไม่อ่านไม่ออกกซีและสันเกสึกสิกบูมบามบูมมาไปหนึ่งทีแล้วแจกไปดิจังวันนี้ยิงหน้าไปหนึ่งทีไม่แตกแล้วหิวมาอีกแล้ว ยิงหน้าไปหนึ่งทีและทันจิโร่เอ้ยไม่ใช่ทันจิโร่อะไรล่ะ อิจิโกะฟันไปหน้าหนึ่งทีแล้วทำการซันเกสึฟาดไปแล้วอูริวเอ้ยไม่ใช่อูริวริวเคนฟาดไป จังหวะนี้ไฮยาคูพายุนรกมาหนึ่งจังหวะแล้วบาปว่าเตะเข้ามาแล้วจังหวะนี้ฟันเข้ามาหนึ่งทีแล้วโอ้โหชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ อันตาไปแกมแบบไปหนึ่งทีรูปล้างสถานบังไข่ไปหนึ่งจังหวะบุ้ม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 ไปหนึ่งทีติดพิษไปทันเสียเกสโซไปหนึ่งทีเข้มบัจิเกือบแตกและเซมบงซากุระ ปิดฉากไปด้วย สุดยอดแห่งความเทพอย่าง เบียคุยะเล่นได้ทุกสถานการณ์ครับเอ็กเบียคุยะ พูดจริงนะผมเล่นได้ทุกสถานการณ์เลยตัวเนี้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับผมก็มาดิครับ จังหวะนี้ครับเมื่อกี้ก็เปิดไปก่อนด้วยพายุนรกไปหนึ่งจังหวะติดใบไปสองตัวแล้วก็บูมแบบบูมไปหนึ่งจังหวะบ้ามไปหนึ่งทีจังหวะนี้อูริวพระเอกของเรายิงหน้าไปโอ้โหเบาจังเลยอะ เบากว่าไอ้ซันสึเยอะเลย ด้วยความที่ผมยังปั้นไม่สุดด้วยแหละก็น่าจะเบากว่า ฟันไปปึ๊บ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 โอ้โหยิงแรงเหมือนกันนะ จาบิดอเจบ้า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 ไปหนึ่งเดติดสตันด้วย เฮยาคู่ก็มาหนึ่งจังหวะแล้วติดใบไปทางโอ้โหริวเคนเอาลูกมายิงมาโอ้โหลูกแม่งยิงโคตรเจ็บเลย โอ้โหฟาดหน้าฟาดไปโอ้เจ็บใจเย็นเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยโอ้โหโหไปแล้ว อิจิโกะไปแล้ว วางลงไปหนึ่งที่ จังหวะนี้เซ่มันจะคอยมาดอ ติดคลิปไปหนึ่งจังหวะเซ่มันจะคอยมันนาบ้ามไปหนึ่งทีไม่โคตรเบาเลยแล้วจังหวะนี้ฟาดฟาดแล้วก็ฟาดไป จังหวะนี้ฟาดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ฟาดไปแล้วอูริวปิดทางไม่ไม่ปิดโอ้โหอูริวไก่เกินอูริวเคนเลยอะอูริวอะไรริวเคนโว้ย พูดชื่อผิดตลอดเลยมันซ้ำไงเอาเอางินงินงินเฮ้ยเฮ้ยงินปิดฉากไปด้วย ถ้าอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ งินปิดฉากครับผมยอดมาก ใกล้เรียนอย่างเนี้ยเดี๋ยวขอใกล้เรียนอย่าง ตอนนี้จะบ่ายจะบ่ายสองละ น่าจะพอได้อยู่ รับ quest รับ quest โอเครับ quest เรียบร้อย ก็ทำการมาที่แพ็คเติบโตครับแพ็คเติบโตอะไรเล่า นี่ไงมารับเหรียญ นี่ไงนี่ไงมารับเหรียญด้วยเออมีอีกไหม ไม่มีแล้วอืม โอ้ยไอ้เจ้านี่ไอ้หยุด โอ้ย แจก กระชับปอง ชุบกระชับปองโอ้เขามีเทศกาลแบบนี้ด้วยนะ สุดยอดเลยเฮ้ย สุ่มกระชับปองอีกแล้วเหรอ มันแจกเยอะจริงๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยแจกเยอะนะแจกเยอะนะแจกเยอะนะ ฟาดไปหนึ่งจังหวะโอ้โห มา อืมได้ของเกลืออีกแล้วครับ เกลือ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 ตอนนี้จะร่างกายตอนนี้โคตรเค็มเลยครับ ผมพูดจริงนะร่างกายตอนนี้โคตรเค็ม เค็มอย่างกับเกลือผสม ผสมน้ำปลา <laughs> คือมันยิ่งเค็มเข้าไปใหญ่ เอออิจิโกะปะทะเคมบาจิ ผมว่าเคมบาจินี่ก็ เป็นตัวที่โหดมากเลยนะ ผ่าน dungeon บทที่สิบได้สามร้อยเพชร เลเวลหกสิบจะได้ วี ไอ พี สามร้อย เดี๋ยวสายฟรีสามารถได้เบียวคุยะไหมทุกคน เออจะว่าไปสายฟรีก็มีสิทธิ์ได้เบียวคุยะเหมือนกันนะ นั่นน่ะสิสายฟรีมีสิทธิ์ได้เบียวคุยะเหมือนกันนะ ต้องเลเวลหกสิบอะครับท่านผู้ชมโอ้ยอะไรเนี่ย อะไรนักหนาเนี่ยต้องมาเลเวลโอ้โหเลวงเลเวลอะไรอีกเนี่ยโอ้ย ไปครับอ๋อจะเรียนอยู่แล้วไปครับ ไฮเซนโซสุเกะฮี ไปครับผม ไปไปไปเอาอ่ะ เดินตีเอาอัติไปก่อนดิครับ
うるさいぞ。
ซีบะคุไรบ้าบ้าลงไปหนึ่งที
聞けば鬼
ซิกิโบบ้าบูแบ้แบ้แล้วก็บ้าไปแซ่มันจะคอยมาด่า ติดคลิปสองตัวหูเจ็บหนักหายไปเลย เฮ้ยจะว่าไปเจ้านี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยไอคุทาเกะอะโคตรแรงเลยอะ อือหือฟัน คุทาเกะโคตรแรง
その花の
ดึงดูดพลังเข้าไปหนึ่งทีรถฟูรี่ศัตรู ทำการฮิวหนึ่งจังหวะหูฮิวอย่างแรง ผมไม่มีเป้าคุณโน้มาไง เอาลูเขียวฟาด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 ไปหนึ่งทีโอ้โหเกือบแตก เออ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย เจ็บเหลือเกินเอาเอาตีอีกรอบหนึ่งอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเบียร์คุณย้อมผมจะติดอ่าง
ぞ知れ。
คน ชื่ออะไรแต่ชื่อว่า
千本桜。
มายูริปะ ใช่ปะ น่าจะใช่แหละ <laughs> เห็นสิอยากเกโซไปหนึ่งทีติดคริติคอนลงไป โซ่มันคอยด่าด่าเอาเชือกติดคีสองตัวเซ่มันคอยมาด่าด่าเออย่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 อติดคีไปอีกรอบหนึ่งโอ้โห เมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะอันติดที่สามรอบนะมันติดคีโคตรโหดอ่ะ เออติดคีแรงนะ ไออุคิทาเกะถ้าติดครีมมันโคตรแรงบอกเลยเอาถึงกับถึงกับติด เอ็ม วี พี บอกเลยอุคิทาเกะโคตรแรงถ้าใครปั้นสุดนี่คือแบบ ฟาดสี่ทียังได้อ่ะ เอาง่ายๆนะโหดกว่าโรยุอิจิร่าง ยู อาร์ อีกนะ เฮ้ยโหดจริงตัวเนี้ยโหดจริง เอายิงหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็บ้ามาไป ซิกบูมบ้าบูมบ้าบ้าแล้วก็บ้าไปหนึ่งที อุคิทาเกะทำการอุคิทาเกะบ้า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 โอ้โหไม่ได้ติดเค้กก็ยังแรงอยู่ดี โอ้อุคิทาเกะนี่ โหดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอ้ยอะเอ้ย skill มันแรงดีนะ เออมันแรงดี เอาบาบบาบบาบฮิวให้ตัวเองมันอะโอ้โหฮิวให้ตัวเอง โซเกสซื่อแล้วทำการฮิวไปหนึ่งทีเกือบเต็มสามรอบบาบบาบบาบาบเอาติดโหติดบล็อกน่าสงสาร เอายิงมาตัวลูกโอ้โหตัวลูกเจ็บ ผมมารีผมมารีวิว ริวเคนหรือว่าจะมารีวิวอุคิทาเกะเนี่ย ก็จริง <laughs> สรุปมารีวิวตัวอะไรกันแน่ บังใครไปหนึ่งจังหวะแล้วก็บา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 ติดพรีอีกแล้ว เซมบงซากุระ เออเกือบแตกหมด จางว่านี้ทันสยาเกสโซ บ้ามาไป อุคิราเกะทำกัน มือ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 ติด critical ติด critical เออคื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 อเจ็บไปดิเอาไม่ติดต่อ เอออ่ะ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 เออคือคือเจ็บหนักเจ็บหนักคือคิตาเกะทำกันโอ้โห ริวเคนผมไม่ได้ ulti เลย น่าสงสารริวเคนจัง แม่งโคตรน่าสงสารเลยอะ น่าสงสารมากอะ <laughs> โคตรน่าสงสารเลย ริวเคนเรานี่เหมือนเป็นตัวประกอบอะ <laughs> เดี๋ยวผมมาฝั่งนี้ดีกว่า ยิงหน้าไปทางด้านของริวเคนแล้วว้าวมันก็แรงกันนะ วาบวาบแต่คันไงสึกมันแรงไปเยอะเลย เซ่มันจะคอยอะไรอะไรอะไรว่าว่าโอ้โห โดนไปดิ โอ้โอ้โอ้เจ็บ เจ็บไหมล่ะนะ เอาโอ้โหติดครีโคตรแรงโอ้โหฟันหน้าไปบ้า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 ติดที่แล้วก็แรงเหมือนกันทางด้านเจ้านี่ระบา เจ็บ แขนที่อยากจะต่อไว้หนึ่งจังหวะแล้วบ้ามไป ลูเคียแบ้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 โอ้โหเบาทีลูเคียลูก เอ็งไม่ใช่ลูกฉันเออลูเคียน่าจะพูดงั้นไปไอ้ลูเคีย <laughs> ไอ้ลูเคีย ใจเย็น ไอ้ลูเคียค่ะ หืมแสบไม่เบาเลยนะเจ้าลูเคียเนี่ย เจมบงซากุระเข้าไปหนึ่งที เทนซียาเกสโซโดนดรีฟเข้าไปหนึ่งที จังหวะนี้ป้าป้าป้าโอ้โหบึ้มบึ้มบึ้มบอบโบแตกไปป้าป้า โอ้โหยิงแล้วก็ไม่ตายอีก บ้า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 ม อืมอืมตายไหมน่ะ เอ้าตายเฉย what what the mail ตายเฉยเลย It was ซอยโซ อู้ได้เพชรโคตรเยอะเลยอันเนี้ย ผมก็ว่า โอเคสำหรับวันนี้นะก็ใกล้จะเรียนแล้วนะ สำหรับวันนี้นะเราจะลงคลิปตอนเย็นนะถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยแล้วเจอกันเดี๋ยว อย่าลืมนะ กิจกรรมโหวตนะกิจกรรมโหวตกิจกรรมโหวตครับ ระหว่างเอ้ยผมไม่ได้เข้าไอดีนี้ว่ะ ระหว่าง จะตู้ return ไอ้เจ้าอิจิโกะขาวกับโทชิโร่ครับ กดหนึ่งหรือกดสองกันดีฮะกดหนึ่งหรือกดสองกันดีมีคน มีท่านโนวาแดนซ์นะกด กดเอ่อกดหนึ่งมานะ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อ เอ่อออกอ่านไม่ออกเลยครับ ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ชื่อเป็นเหมือนผู้หญิงเนาะ ก็เขาโหวตมาสองนะ ก็ยังเลือกตัดสินใจไม่ถูกนะ แล้วก็ไอตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะ หมายถึงอุนคิโอร่า ไอตัวเนี้ยเป็นร่างที่สองนะ ไอตัวเนี้ยร่างที่สองนะ เออ ร่างที่สองนะ คือจะให้สุ่มตัวนี้ ซึ่งผมเนี่ยน่าจะได้อุปกรณ์อาวุธด้วย ผมน่าจะได้สองเนี่ย แต่เพชรจะไม่เหลือนะ หยกไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เพชร หยกอะหยกจะไม่เหลือนะ หยกจะไม่เหลือ คือหยกจะไม่เหลือ แต่ได้อุปกรณ์มาสองตัวนี้ แต่ถ้า ผมจะอุนคิโอร่าร่างสอง ถ้าผมไปสุ่มอุนคิโอร่าร่างสองเนี่ย ผมจะมีเพชรเหลือเฟือ สุ่มตัวต่อไปได้ แต่ผมจะไม่ได้อาวุธ และผมจะได้แค่หนึ่งตัว นี่แหละครับ ผมก็ตัดสินใจไม่ได้สักทีนะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็โหวตกันมาเยอะๆนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะ อย่าลืมด้วยนะ กดไลค์จริงๆนะ กดแชร์ด้วยนะ เฮ้ย กดแชร์ด้วย กดไลค์ด้วย กด subscribe ด้วย กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้